สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม มาสู้กันต่อครับทุกท่าน งวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาดูแนวทางกันต่อนะครับ แนวทางแรกจะเป็นแนวทางของเณรน้อยหลังจากที่ผมลงข้อมูลอีกใบหนึ่งไปให้นะครับ เมื่อวานนี้ ปรากฏว่าของแท้ก็มาแล้วนะครับคุณผู้ชมเมื่อวานนี้เป็นของเลียนแบบเนาะ จริงๆแล้วข้อมูลใบเมื่อวานนี้ผมได้มาตั้งแต่แรกๆแล้วนะครับคุณผู้ชม ผมก็ไม่กล้าลงให้เนาะเพราะว่าผิดสังเกตหลายจุดครับ อีกอย่างหนึ่งก็จะมาเร็วเกินไปเนาะ ผมก็รออีกใบหนึ่งออกมาจนเมื่อวานนี้ไม่มีออกมาครับ ผมก็เลยลงใบนั้นไปให้ ปรากฏว่าหลังจากที่ลงไปให้ของจริงก็มาแล้วนะครับ คมชัดแจ๋วเลยครับคุณผู้ชมครับ เรามาดูแนวทางของอาจารย์กัน สิบหก สิบสอง หก สี่ ใบฝั่งทางขวามือสุดเลยนะครับคุณผู้ชม และชุดสามตัวก็ หนึ่งเก้าศูนย์ เก้าศูนย์แปด ครับ แต่เลขสองตัวก็ เก้าศูนย์ศูนย์แปด แล้วก็ แปดสาม ตามนี้ครับแนวทางของเณรน้อย ใบเต็มก็คือใบนี้ครับคุณผู้ชม วันที่ชัดเจนตัวเลขชัดเจนนะครับ แล้วก็รูปภาพของเณรน้อยก็ชัดเจนนะครับ รูปใบเมื่อวานนี้ผมสังเกตดูจะยืดๆหน่อยหนึ่งเนาะ ตามนี้ครับยืนยันใบนี้แล้วนะครับของจริง ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางสองตัวบนของแอดยืนใบเขียวนะครับ หลังจากที่เมื่อวานลงข้อมูลเป็นรสนของอาจารย์ไปให้ ใบนี้ก็จะเป็นข้อมูลสองตัวบนที่อาจารย์ให้มาเป็นแนวทางนะครับ ใครชอบแนวทางของอาจารย์ก็ลองนำไปพิจารณาดู ข้อมูลสองตัวบนผ่านไปครับ ถัดมาจะเป็นข้อมูลสองตัวบนที่อาจารย์เน้นมาครับคุณผู้ชม เน้นมาครับนั่นก็คือ เก้าศูนย์ ที่อาจารย์บอกว่าเน้นนะครับ อีกใบหนึ่งก็จะเป็นข้อมูลสองตัวล่างเน้นเหมือนกันครับคุณผู้ชม เจ็ดสาม ครับ ตามนี้ครับทั้งสามใบทั้งสามข้อมูลของ แอดยืนใบเขียวนำใบนี้ไปพิจารณาดูกันนะครับคุณผู้ชมถ้าชอบแนวทางของอาจารย์ ถัดมาครับจะเป็นชุดเต็มบนของแอดอุทัยจันทร์มนตรีครับงวดที่ผ่านมาของอาจารย์หลุดไปนะครับคุณผู้ชม แต่แนวทางของอาจารย์ก็ถือว่าเดินดีนะครับจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เข้าหลายๆงวดนะครับคุณผู้ชมครับ งวดใหม่ก็คือใบนี้นะครับสิบหก สิบสอง หก สี่ แนวทางของอาจารย์ที่ให้มาก็มี ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า ครับ ตามนี้ครับแนวทางชุดเต็มบนของอาจารย์ ถัดมาก็จะเป็นข้อมูลคู่โต๊ะเต็งสามตัวบนนะครับอาจารย์ก็มีเลขชุดสามตัวมาให้ทั้งหมด หกชุดหกหางด้วยกันกับแถวด้านบนนะครับเจ็ดห้าสาม แปดห้าสาม เก้าห้าสาม แถวด้านล่างครับเจ็ดหนึ่งสาม แปดหนึ่งสาม เก้าหนึ่งสามครับคุณผู้ชม ตามนี้ครับแนวทางของแอดอุทัย ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ต่อมาครับก็จะเป็นแนวทางของอาจารย์คนคอหวย เป็นข้อมูลเด่นบนนะครับคุณผู้ชม เรามาย้อนดูสถิติสักสองงวดนะครับซ้ายมือ สิบหกพฤศจิกายนครับหวยออกเจ็ดหกหนึ่งห้าเจ็ดของอาจารย์เข้าหกหนึ่งตรงนี้ครับคุณผู้ชมตรงๆเป๊ะๆงวดที่ผ่านมาครับ หนึ่งธันวาหวยออกสองห้าแปดแปดสอง ของอาจารย์เข้าเป็นคู่หน้าตรงนี้ครับคุณผู้ชมของอาจารย์มีสองห้า ตามนี้ครับแต่ว่าชุดของสุดท้ายของอาจารย์เข้า เข้าข้อมูลสามตัวอยู่เนาะ ก็จะประมาณนี้ครับข้อมูลชุดสองตัวเด่นบนของอาจารย์สองงวดหลังสุด งวดใหม่ก็คือใบนี้ครับ สิบหก สิบสอง หก สี่แนวทางของอาจารย์ก็ตามที่เห็นเลยนะครับ คุณผู้ชมแคปหน้าจอใบนี้ไปขยายใหญ่ดูเพิ่มเติมก็ได้เนาะเดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกันครับ ใบเต็มก็คือใบนี้ ชุดที่อาจารย์ตีกรอบมาให้นะครับก็มีสอง สี่ หก สอง สาม ศูนย์ สาม เก้า ชุดที่อาจารย์ไม่ได้ตีกรอบมาให้ก็มีสอง ศูนย์ สอง เก้า หก ศูนย์ หก เก้า สาม สอง สาม หนึ่งครับคุณผู้ชม ตามนี้ครับแนวทางของอาจารย์คนคอหวยข้อมูลเด่นบนครับผม ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางของแอดเก้ครับสิบหน่วยบนแนวทางของอาจารย์ก็ถือว่าเดินดีนะครับคุณผู้ชมเรามาย้อนดูสถิติสักนิดนึงซ้ายมือสุดครับ คือเมื่อวันที่สิบหกพฤศจิกายนนะครับหวยออกเจ็ดหกหนึ่งห้าเจ็ด ของอาจารย์มีหกหนึ่งตรงนี้ครับเข้าตรงๆเป๊ะๆเลยครับ งวดที่ผ่านมาครับหวยออก สองห้าแปดแปดสอง สิบหน่วยบนของอาจารย์ไม่มีนะครับแต่เข้าเป็นคู่โต๊ดแทนครับของอาจารย์มีแปดสองครับคุณผู้ชมครับ ก็จะประมาณนี้ครับสองงวดหลังสุด ส่วนข้อมูลงวดใหม่ครับก็คือใบฝั่งทางขวามือนี้ครับ สิบหก สิบสอง หก สี่ แนวทางของอาจารย์ครับที่ทำได้ก็จะมี ศูนย์ห้า ศูนย์สี่ ศูนย์สาม แปดห้า แปดสี่ แปดสาม แล้วก็ เก้าห้า เก้าสี่ เก้าสาม ครับคุณผู้ชมครับ ตามนี้ครับแนวทางสิบหน่วยบนของแอดเก้ ใบเต็มก็คือใบนี้ครับผม ถัดมาครับจะเป็นแนวทางของ แอดหนึ่งนะครับแอดหนึ่งวิภาคเป็นข้อมูลล่างครับ งวดที่ผ่านมาข้อมูลล่างของอาจารย์เข้าตรงนี้ครับ แปดสองตรงๆเป๊ะๆเลยครับหนึ่งธันวาหกสี่ใบนี้ผมก็ลงให้นะครับคุณผู้ชม ส่วนข้อมูลงวดใหม่ก็คือใบนี้ครับสิบหกธันวาหกสี่ ล่างครับคุณผู้ชม แนวทางที่อาจารย์ให้มาก็มีสาม สี่ ห้า สี่ สอง ห้า สี่ ห้า สี่ สี่ ห้า ห้าแล้วก็สาม ห้าครับ อาจารย์ไฮไลท์สีมาสามชุดนะครับ มีสาม สี่ ห้า สี่แล้วก็สาม ห้า ตามนี้ครับข้อมูลล่างของอาจารย์ ใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับ ถัดมาครับจะเป็นแนวทางอีกหนึ่งแนวทางของอาจารย์ก็คือเป็นข้อมูลบนตรงครับ เรามาย้อนดูสถิติสักสองงวดนะครับ ซ้ายมือครับสิบหกพฤศจิกายนหวยออกเจ็ดหกหนึ่งของอาจารย์เข้าตรงๆเป๊ะๆเลยนะครับเจ็ดหกหนึ่ง แล้วก็เข้าหกหนึ่งตรงนี้ด้วย งวดที่ผ่านมาครับสองแปดห้าแปดสอง ข้อมูลบนตรงของอาจารย์ไม่เข้านะครับคุณผู้ชม ชุดสามตัวของอาจารย์ใกล้เคียงที่สุดก็เห็นจะเป็นสามห้าสอง ตัดเล่นสองตัวของอาจารย์เข้าคู่หน้าครับห้าสองตรงนี้ ก็จะประมาณนี้ครับสองงวดหลังสุด งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวามือสุดเลยนะครับ สิบหกธันวาหกสี่ชุดสามตัวของอาจารย์ครับคุณผู้ชมตัดเล่นสองตัวตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกันครับ ใบเต็มก็คือใบนี้ครับชุด สามตัวของอาจารย์อยู่ด้านบนครับคุณผู้ชม มีสองแปดแปด สามสามแปด สามแปดสามแล้วก็สี่แปดสาม แถวถัดลงมานะครับก็จะมี ห้าสามสาม ห้าแปดสามแล้วก็เจ็ดสามแปดครับ อาจารย์ไฮไลท์สีมาสามชุดนะครับชุดสามตัว มีสี่แปดสาม กับห้าแปดสาม เจ็ดแปดสามครับ แต่เล่นสองตัวครับก็จะมีแปดแปด สามสาม สามแปดแล้วก็แปดสามชุดสองตัวอาจารย์ไฮไลท์สีมาที่ สามแปดแปดสามครับคุณผู้ชม ตามนี้ครับแนวทางของแอดหนึ่งวิภาค ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ด้านล่างครับอาจารย์ก็บอกด้วยนะครับบอกว่าให้ฟรีไม่มีเรียกรับเงินไม่มี ไอ ดี แจกนะครับไม่เชิญชวนให้เข้ากลุ่มเสียตังค์ใดๆทั้งสิ้นก็ตามนั้นครับคุณผู้ชมอาจารย์ก็เมตตาให้ฟรีมาเนาะ ถัดมาครับจะเป็นแนวทางของคนศรีเกตครับเป็นแนวทางเลขประมูลครับคุณผู้ชม เรามาย้อนดูสถิติกันสักแป๊บหนึ่งครับหนึ่งพฤศจิกาผมก็ลงให้นะครับแนวทางของอาจารย์เข้าสามเจ็ดตรงเลขซองนะครับ ถัดมาครับสิบหกพฤศจิกายน ของอาจารย์ก็เข้าตรงเลขซองครับห้าเจ็ดครับเข้าล่าง แต่ว่างวดที่ผ่านมาครับหนึ่งธันวาหกสี่ หวยออกสองห้าแปดแปดสองแนวทางของอาจารย์หลุดไปครับใกล้เคียงที่สุดก็เห็นจะเป็นเจ็ดสองตรงนี้ครับหวยออกแปดสองเนาะ ก็จะก็จะประมาณนี้ครับ งวดใหม่ก็คือใบนี้ครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมจะแคปหน้าจอใบนี้ไปก็ได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกันครับ ใบเต็มก็คือใบนี้คนศรีเกตครับสิบหกธันวาหกสี่ แนวทางของอาจารย์ก็จะมีดังนี้ครับใบฝั่งทางซ้ายมือ อาจารย์ก็บอกด้วยนะครับตรงนี้ผมก็จะขออนุญาตไม่อ่านเนาะเพราะว่าอาจารย์บอกว่าให้เงียบไว้นะครับ ตรงนี้จะมีเลขเก้าแปดนะครับคุณผู้ชมกับอาจารย์บอกว่า วัดเลยตัวกันของอาจารย์ครับตรงนี้ แปดสามแล้วก็แปดหกอีกใบหนึ่งครับเป็นชุดสามตัว ก็คือศูนย์ห้าเก้ากับห้าเก้าครับคุณผู้ชมอาจารย์บอกว่าอัดเลยว่างั้นครับ น่าจะเป็นอัดเลยเนาะ แล้วก็ตัวกันนะครับห้าศูนย์ครับคุณผู้ชม ตามนี้ครับแนวทางของคนศรีเกต ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ มาต่อกันที่แนวทางของอาจารย์ท่านนี้ครับอาจารย์ประสาทนะครับ งวดที่ผ่านมาคุณผู้ชมจะเห็นว่าแนวทางของอาจารย์มีชุดสามตัวที่เข้าแล้วก็ตัดเล่นสองตัวก็เข้านะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ลงให้นะครับคุณผู้ชมเจอมาพร้อมกับงวดใหม่ก็นำมาฝากคุณผู้ชมเผื่อชอบกันครับ งวดใหม่คือใบนี้ สิบหกธันวาหกสี่ครับอาจารย์บอกว่าวิ่งบนสี่ครับข้อมูลชุดสามตัวของอาจารย์ก็ ห้า สี่ หนึ่งกับสี่ หนึ่ง ห้าครับตัดเล่นสองตัวก็สี่ หนึ่ง สี่ ห้าแล้วก็หนึ่ง ห้าอาจารย์บอกว่าวิ่งล่างศูนย์ครับคุณผู้ชม เลขชุดล่างของอาจารย์ก็ศูนย์ สี่ ศูนย์ แปดแล้วก็ศูนย์ ห้า อาจารย์ขีดเส้นใต้มาที่ศูนย์ แปดนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับแนวทางของอาจารย์ประสาทครับนำมาฝากคุณผู้ชม ถัดมาครับจะเป็นแนวทางของเลขเทวาโชคลาภครับคุณผู้ชม แนวทางของอาจารย์เข้ามาแล้วสามงวดนะครับ ผมก็ลงให้ทั้งหมดเลยเนาะ เริ่มตั้งแต่งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนครับเข้าเจ็ดศูนย์เข้าคู่โต๊ดนะครับ ถัดมาก็เข้าหกเจ็ดคู่หน้าครับ งวดล่าสุดเข้าแปดสองคู่ทางครับคุณผู้ชมครับ ก็จะประมาณนี้ครับสามงวด งวดใหม่ก็คือใบนี้เลยนะครับสิบหกธันวาหกสี่ แนวทางของอาจารย์ก็ตามที่เห็นเลยครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกันครับ ใบเต็มก็คือใบนี้ สิบหกธันวาหกสี่ครับ เลขชุดสองตัวของอาจารย์ก็ ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดหก ตามนี้ครับแนวทางของอาจารย์ อาจารย์ก็เพิ่มเติมนะครับ คู่โต๊ดสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งแล้วก็คู่โต๊ดสองตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งครับคุณผู้ชมครับ ตามนี้ครับ ถัดมาก็จะเป็นแนวทางของคนไทยบ้าน ผมเจอมาใบนี้ก็นำมาฝากคุณผู้ชมครับ สิบหก สิบสอง หกสี่ ชุดสามตัวของอาจารย์ท่านนี้ ก็จะมี สี่เจ็ดสอง สี่เจ็ดสาม แปดเจ็ดสอง ตัดเล่นสองตัวก็มี สองสี่ สองห้า แล้วก็ สองเก้า นะครับคุณผู้ชม สองสี่ สองห้า สองเก้า ตามนี้ครับ ใบนี้จะเป็นแนวทางของอาจารย์ธนศักดิ์นะครับคุณผู้ชม แนวทางสองตัวล่างแล้วก็สองตัวบนของอาจารย์ครับ ส่วนงวดที่ผ่านมาถ้าจำไม่ผิดข้อมูลล่างของอาจารย์จะเข้าแปดสองนะครับครับ ประมาณนี้เนาะ งวดใหม่ก็ทั้งสองใบนี้เลยนะครับ ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ